สวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว นี่เสียงอิสาน แสดงอยู่ที่เขตลาดกระบังครับลาดกระบังหนึ่งทับเจ็ดข้างปั้มทีพีไอครับ กำลังตั้งเครื่อง ตั้งเวทีครับ ทีมงานกำลังติดตั้งเวทีติดตั้งไฟครับ นี่ครับปั๊ม ปั๊มทีพีไออยู่ตรงนี้นี่ ทีมงานก็กำลัง เร่งมือกันครับ อืม จานคันมือมิก ก็ส่องแดนเซอร์ ปักอันใด ต้องเครื่องปั่นไฟกันครับ ตัดเครื่องใหญ่แล้วตอนนี้ โอ้ลมแห้งๆ บรรยากาศลมแห้งขนาดครับ อยู่ฝั่งฟุ้นจะเป็นเครื่องเป่าครับ ตรงนี้จะเป็นริทึมเป็นกลองกีตาร์เวฟ percussion ทีมฉากทีมไฟ โอ้ยขับรถบัส รถบัส วี ไอ พี อีกสองชั้นครับ เออสามคัน ยังรู้แล้วครับมีแอร์มีหนังให้เบิ่งพร้อมมีที่ชาร์จแบต พิเศษสองชั้น มืด ผิวเปลี่ยนสีเลย มากกรุงเทพก็สีม่วง ปาดลม มือกองมาแล้วครับสามคน กำลังโซเลกัน
ไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้ว
ขาดไฟขึ้นแล้ววันนี้ การไฟใช้ลอกไฟฟ้าครับ กดจืดๆขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว เบิ่งมือกองตั้งกอง <laughs> เฮียมากำชับงานครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว <laughs>
ตกลงกินเบียร์ครับ
กีตาร์กับพิณของบุญหลงครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของแซก โอ้ พกแฟ้ม มีรูปผู้สาวนะ เบสอยู่มุมสุดครับ
เพราะว่าเพราะว่า
เนี่ย
สองมือสุดท้ายบ่ได้ พักเลย
คันที่สองขึ้นแล้วครับคัน คันไฟ
เจ้าหญิงจ้า
<laughs> จะนิ้วมือทำเป็ดครับ รับจ็อบ ติดไม้ต่อมอนิเตอร์ <laughs> รับสองตอง ลองกองลองกอง
แจ็ค แจ็ค ค่อยเป็นบ้า บ้าเลย บ้าเอ้ย ไปไปได้บ้าบ้าไปแล้ว ตังค์มาตังค์
อ๋อหลวงหลวงพ่อมาแล้วครับ
หลวงพ่อ โอ้ยมีนิมนต์นิมนต์
บักห้านี่แม่
นิมนต์ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เอ้าหลวงหลวงพ่อเขาประกาศวัดหลวงพ่อ โอ้ยมาหอดกินเลยเนาะหลวงพ่อ
โอ้เสียงรถ
โอ้กี่แพงอีหลีวะคนเนาะ
โอ้
บักห้านี่แม่
<laughs>
อันนี้คือวันรับสมัยเก่าครับพี่น้องครับ
<laughs>
ของแท้มาแล้วพี่น้องครับ
ไปได้ไปได้ไปได้ โอ้ไปได้ไปได้ไปได้
อะไรวะ
ไปยัง เก่งเหรอวะ
โอ้น่า
เก่งเหรอวะ ไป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 หาเรียนเรียนแล้วคือเรา
ขอบคุณทุกคำอวยพรวันเกิดเด้อครับพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณรางวัลออนไลน์ที่ มีพี่น้องอัน ออนไลน์ของขวัญวันเกิดมาให้นะครับ ขอบคุณครับ อืม ตามนะวะครับพี่น้องไว้สำนี้ครับ เดี๋ยวสิตัดคลิปลงมาท่านครับ ตอนแรกพบกันเขตลาดกระบังหนึ่งทับเจ็ดครับครับ ข้างปั้ม ที พี ไอ ครับผม พบกันครับตอนแรก ดำน้ำกล้องเด้อครับวันนี้กล้อง ไอโฟน ดำดำ